สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์เด็กๆ ชั้นป .5/1 หน่อยนะคะว่า จากการที่เราได้เรียนบอร์ดมีชีวิตตามแนวคิด BBL ไปนะคะเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์เรื่องชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ซึ่งเราเป็นกลุ่มตัวอย่างที่ครูเลือกมาก็คือป .5/1 นะคะว่าเราเนี่ยมีความสนุกสนานหรือมีความเพลิดเพลิน หรือมีความพึงพอใจในการทำกิจกรรมนี้หรือไม่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาถามกันว่ามีความพึงพอใจยังไงบ้างคะ
พอใจมากค่ะ สนุกสนานแล้วก็ได้เรียนเรื่องคำทั้ง7นะคะ แบบสวยๆ หลายๆ อย่างเลยค่ะ
โอเค เป็นไงบ้างคะ
สนุกมากค่ะ
สนุกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันกับบอร์ดทั่วไป หรือบอร์ดมีชีวิตอะไรสนุกกว่ากันคะ
บอร์ดมีชีวิตค่ะ
โอเค อีกนิดนึง อีกนิดนึง เป็นไงบ้างคะจากการได้เรียนบอร์ดมีชีวิตไป
สนุกมาก
สนุกใช่ไหมคะ ได้วิ่งเล่นกันเหนื่อยไหมคะ
ได้ความรู้เพิ่มเติมด้วยค่ะ จากคำบุพบทหรือว่าชาบูคำนามอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
โอเค ก่อนหน้านี้เราแยกถูกต้องไหม
ตอนนั้น ไม่ค่อยเข้าใจค่ะแต่พอได้มาเล่นบอร์ดมีชีวิตก็เข้าใจขึ้นเยอะเลยค่ะ
โอเค แล้วเป็นไงบ้างคะ เรามีความพึงพอใจไหมคะ
มีความพึงพอใจมากเลยครับ
เป็นยังไงบ้าง ชอบเรื่องอะไร
ชอบเรื่องไม้ชี้อาการนามครับ
ไหนชูไม้ชี้หน่อย โอเค โอเค ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ กลุ่มนี้ชอบบอร์ดมีชีวิตเรื่องอะไรคะ
ไม้ชี้ครับ
ไม้ชี้อาการนาม เพราะอะไรถึงชอบไม้ชี้อาการนาม
เพราะสนุกและทำให้เรามีความรู้มากขึ้นครับ
โอเค แล้วทำไมถึงถือไม้ชี้คะ อยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นครูครับ
อยากเป็นครูลองชี้ดูซิว่าเดินทางเราจะใส่อะไรดีคะ
การเดินทาง
โอเค แล้วความล่ะ ใส่คำว่าอะไร
ความหวังครับ
เก่งมาก ขอบคุณนะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
จากที่เรียนบอร์ดมีชีวิตชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคไปชอบชนิดใดคะ
ไอศครีมคำวิเศษค่ะ
ชอบไอศกรีมคำวิเศษสีสันสวยงามมากเลยค่ะ เพราะเหตุใดคะ
เพราะพวกเราจะได้เรียนรู้คำวิเศษด้วยค่ะ แล้วก็ได้ความสนุกสนาน แล้วก็ได้เห็นสีสันสวยงามของไอศครีมค่ะ
อยากกินไอติมมาดิไหนช่วยไอติมมากินหน่อยสิโอเค ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
สัมภาษณ์หน่อยนะคะ จากการได้เล่นเกมบอร์ดมีชีวิตชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคไปเนี่ย ชอบเรื่องอะไรคะ
ชอบคำนามค่ะ
ชาบูคำนามเพราะอะไรถึงชอบชาบูคำนามคะ
เพราะว่าทั้งได้ความรู้ทั้งสนุกแล้วก็อยากกินชาบูด้วยค่ะ
โอ้โห
แล้วก็แยกเรื่องวิสามัญนามกับสามัญนามได้ด้วยค่ะ
ทำให้เราเข้าใจเพิ่มด้วยค่ะ
โอเค แล้วจะอยากเล่นอีกไหมคะเนี่ย
อยากค่ะ
โอเค ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย